ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะได้ประกาศสงครามกับปลาหมอคางดำค่ะโดยท่านเปิดเผยนะคะว่าได้กำจัดปลาหมอคางดำแล้ว เจ็ดจุดสาม ล้านกิโลกรัมพร้อมทั้งเดินหน้าปลดล็อกกฎหมาย ไอ ยู ยู ช่วยชาวประมงทั่วประเทศ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำที่สหกรณ์ประมงแม่กลองจำกัดตำบลแหลมใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามโดยมีนายอามินมะยูโซะและนายนเรศธรรมรงค์ทิพยคุณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะผู้บริหารลงพื้นที่ ร้อยเอกธรรมนัสได้เปิดเผยค่ะว่ากระทรวงเกษตรโดยกรมประมงร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการกำจัดปลาหมอคางดำทั้งในแหล่งน้ำธรรมชาติและบ่อเพาะเลี้ยงของเกษตรกรตามเจ็ดมาตรการสำคัญเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องภาคประมงซึ่งล่าสุดนะคะก็สามารถกำจัดปลาหมอคางดำแล้วรวมกว่า เจ็ดจุดสาม ล้านกิโลกรัมทั้งนี้จังหวัดปราจีนบุรีและพัทลุงค่ะไม่พบการระบาดแล้วขณะที่พื้นที่อื่นๆลดลงเหลือ สิบเจ็ด จังหวัดแบ่งเป็นความชุกชุมนะคะระดับน้อยไม่เกิน สิบ ตัวต่อ หนึ่งร้อย ตารางเมตรจำนวน เก้า จังหวัดได้แก่ฉะเชิงเทรานนทบุรีกรุงเทพสมุทรสงครามความชุกชุมระดับปานกลางคือ สิบถึงหนึ่งร้อย ตัวต่อ หนึ่งร้อย ตารางเมตรจำนวน แปด จังหวัดค่ะได้แก่จันทบุรีระยองชลบุรีสมุทรปราการขณะที่นางทิติพรเหลาประเสริฐนะคะรองอธิบดีกรมประมงได้กล่าวเสริมค่ะว่า กรมประมงยังได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายอย่างเช่นการยางแห่งประเทศไทยและกรมพัฒนาที่ดินผลิตน้ำหมักชีวภาพจากปลาหมอคางดำปริมาณกว่า สี่จุดเก้า ล้านกิโลกรัมให้กับเกษตรกรนอกจากนี้ก็ยังแปรรูปเป็นปลาป่นใช้ในอุตสาหกรรมอาหารสัตว์อีกกว่า สอง ล้านกิโลกรัมซึ่งก็คิดเป็นมูลค่ากว่า สามสิบสี่ ล้านบาทอีกทั้งยังได้ปล่อยปลาผู้ล่าจำนวนกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านตัวเพื่อควบคุมประชากรปลาหมอคางดำตามระบบนิเวศเดิมพร้อมส่งเสริมองค์ความรู้การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปลาหมอคางดำให้เกษตรกร สำหรับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะกรมประมงมีแผนที่จะปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำกว่า เจ็ดสิบแปดจุดแปด ล้านตัวขณะที่ ปัจจุบันนะคะปล่อยไปแล้วกว่า เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ด ล้านตัวหรือว่าคิดเป็น เก้าสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของแผนทั้งหมด ร้อยเอกธรรมนัสยังได้กล่าวเพิ่มเติมถึงการชดเชยเรื่องประมงนอกระบบนะคะว่ามีจำนวน เก้าร้อยยี่สิบสาม ลำ วงเงินกว่า หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท เพื่อให้กองเรือสมดุลกับทรัพยากรประมงทะเล และสร้างความยั่งยืนในการใช้ประโยชน์จากสัตว์น้ำโดยขณะนี้ได้ดำเนินการแล้ว แปดร้อยสี่ ลำ ซึ่งอยู่นอกระบบนะคะ และอีก หนึ่งร้อยสิบเก้า ลำไม่ออกค่ะ โดยจ่ายเงินไปแล้วกว่า หนึ่งพันสี่ ล้านบาท คนที่จุดประเด็นนะคะ เรื่องดังกล่าวนี้ก็เป็นตนค่ะในการแก้ไขปัญหาปลาหมอคางดำ เพราะว่ามันสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวประมงขยายพันธุ์ไวแล้วก็ตายยาก จึงต้องจัดการอย่างต่อเนื่อง แม้จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่จะไม่ยอมแพ้ และก็จะนำปลาหมอคางดำมาหมักเป็นปุ๋ย ให้พืชเติบโตได้ดี ซึ่งเป็นคำกล่าวของร้อยเอกธรรมนัสค่ะ